ในโลกของจักรยานยนต์ไม่มีรุ่นใดจะโดดเด่นเท่า Super Cub จาก Honda ซึ่งเริ่มต้นผลิตตั้งแต่ปี 1958 และกลายเป็นหนึ่งในโมเดลที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์ยานยนต์ทั่วโลก สำหรับรุ่นปี 2026 นี้ Honda ได้เลือกที่จะปรับโฉมและพัฒนาระบบให้ทันสมัยมากขึ้น โดยเน้นที่การใช้งานในเมืองการประหยัดพลังงานและการรองรับมาตรฐานใหม่ซึ่งเป็นการต่อยอดมรดกของ Super Cub ให้เข้ากับยุคปัจจุบัน Super Cub 2026 ยังคงเก็บ DNA ของโมเดลคลาสสิกเอาไว้ทั้งโครงรถแบบ underbone ที่ขึ้นชื่อว่าใช้งานง่ายในเมือง ตัวถังดูเรียบง่ายแต่มีสไตล์ย้อนยุค แต่พร้อมกับเพิ่มลูกเล่นใหม่เช่นสีสันใหม่วัสดุใหม่และรายละเอียดที่ทันสมัยตัวอย่างเช่นรุ่น Super Cub 110 Lite ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นปี 2026 ใช้เครื่องยนต์ 109 ซีซี ประมาณ พัฒนามาจากรุ่นก่อนหน้าโดยลดพลังให้เหมาะกับมาตรฐานใหม่ พร้อมทั้งใช้ล้อแบบวัสดุใหม่ระบบเบรกหน้าแบบจานพร้อม ABS ในบางรุ่นอีกทั้งดีไซน์โดยรวมวางตำแหน่งผู้ขี่และเครื่องยนต์ให้เหมาะกับการใช้งานจริงในเมือง เช่นความสูงเบาะที่เข้าถึงง่ายน้ำหนักเบาเพื่อการลัดเลาะได้ดี ในรุ่นปี 2026 Honda ได้เลือกใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ของรุ่น 110 cc เพื่อทดแทนรุ่น 50 cc ที่กำลังจะสิ้นสุดการผลิตโดยรุ่นใหม่ทั้ง Super Cub 110 Lite Super Cub 110 Pro Lite และ Cross Cub 110 Lite มีขนาดเครื่องยนต์ประมาณ 109 cc และถูกจำกัดกำลังไว้เพื่อให้เข้ากับมาตรฐาน คลาส 1 มอเตอร์ไซค์ในญี่ปุ่นและตลาดเอเชียสมรรถนะโดยรวมเน้นที่ความประหยัดเชื้อเพลิง เช่นมีข้อมูลว่าอาจใช้งานได้มากกว่า 100 กิโลเมตรต่อลิตรในบางสภาวะระบบส่งกำลังยังคงเป็นแบบเกียร์ 4 สปีด semi automatic ไม่ต้องใช้คลัตช์ซึ่งทำให้การขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่ายและเหมาะกับผู้ใช้หลากหลายกอลูก แม้จะเป็นรุ่นขนาดเล็กแต่ Super Cub 2026 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกหน้าแบบจานพร้อม ABS ในบางรุ่น รวมถึงระบบเบรกแบบ CBS Combined Braking System และล้อกับยางแบบไม่ใช้ซี่ลวด ในบางตลาดที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขี่ เครื่องมือวัดความเร็วแบบผสม อนาล็อกบวกดิจิทัล สะดวกต่อการใช้งานทุกวันรวมถึงการวางตำแหน่งผู้ขี่ที่เหมาะสม เบาะเตี้ยเข้าออกได้ง่ายทำให้ผู้ใช้ทั่วไปผู้หญิงหรือผู้เริ่มต้นขี่ได้สบายขึ้นนอกจากนี้การเลือกวัสดุและโครงสร้างก็ถูกปรับให้รองรับการใช้งานในเมืองและการบรรทุกเบาๆเช่นรุ่นโปรอาจมีที่วางสิ่งของด้านหน้า ด้านหลังสำหรับงานส่งของหรือใช้งานอเนกประสงค์ สำหรับประเทศไทยข้อมูลราคาคาดการณ์มีปรากฏในเว็บไซต์ไทย ซึ่งระบุว่าในตลาดไทยรุ่น Honda Super Cub ประจำปี 2025-2026 มีราคาประมาณ 48,400 บาท ราคาเริ่มต้นในไทย ในตลาดต่างๆ เช่นญี่ปุ่นโมเดล Lite ของ Super Cub 110 ถูกตั้งราคาไว้ที่ประมาณ 341,000 เยน ประมาณ ซึ่งถ้ามาไทยจริงก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก ทั้งสำหรับผู้ที่มองหารถใช้งานในเมือง ประหยัดและมีสไตล์คลาสสิกเหมาะทั้งเป็นรถใช้ส่วนตัวและเริ่มต้นธุรกิจส่งของเล็กๆ อย่างไรก็ตามก่อนตัดสินใจซื้อควรตรวจสอบรายละเอียดรุ่นย่อย ข้อจำกัดทางกฎหมาย เช่นพิกัด CC และแรงม้า และบริการหลังการขายในไทยเพื่อให้มั่นใจว่าได้รุ่นที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง